สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูปุ๋ยอีกเช่นเคยค่ะในรายวิชาภาษาไทยค่ะวันนี้นะคะคุณครูปุ๋ยก็อยากให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาค่ะเปิดเป็นหน้าที่63นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูปุ๋ยก็จะพานักเรียนอ่านนะคะในบทที่5ซึ่งมีชื่อเรื่องว่าทำดีอย่าวันไว้ค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมกันแล้วไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะบทนี้ครูอาสาชวนกันมาเล่านิทานเด็กน้อยฝึกเขียนอ่านนำอาหารมาแบ่งปันคล้องจองคำสัมผัสบรรจงจัดคัดคำนั้น เตียงร้อยถ้อยจำนันสีคาพลันเป็นบทกลอนเปิดเป็นหน้าต่อไปเลยค่ะมาแล้วมาแล้วครูแก้วของเราวันนี้วันเสาร์คอยเฝ้าด้วยใจครูแก้วมาคู่กับครูสดใสถือถุงใบใหญ่ ใส่อะไรนะจ้อยแดงแท่งไผ่วิ่งไม่ลดละรีบถือกระปะจะไปช่วยครูถุงมีขนมข้าวนมสบู่หยิบออกมาดูหนูหนูดีใจมีผู้ใจบุญเกื้อหนุนห่วงใย ากของถุงใหญ่มาให้พวกเราครูแก้วใจดีมีเรื่องมาเล่านิทานก่อนเก่าเอ้ามาไวๆวตัวเล็กนั่งหน้าถัดมาตัวใหญ่ล้อมวงกันไปดีไหมพวกเราดีครับค่ะครู พวกหนูรอเร่าเมื่อถึงวันเสาร์คอยเฝ้าไม่คลายครูเริ่มว่ามีเศรษฐีพ่อไม้เลี้ยงดูลูกชายเช้าสายห่วงใยเมื่อลูกเป็นหนุ่มชุ่มชื้นหัวใจรีบพาลูกไปฝากให้บวชเรียน วัดพ่อเคยบวชพ่องสวดอ่านเขียนให้ลูกภาคเพียรปรับเปลี่ยนฝึกตนถวายอาหารสินทานกุศลพระลูกเวียนวนท่องบุนตำนานเมื่อพ่อชราลูกยาสงสาร อยากกลับไปบ้านช่วยงานดูแลจึงสึกจากพระมานะแน่วแน่เลี้ยงพ่อยามแก่รักแท้ห่วงใยลูกศึกวันนี้เศรษฐีดีใจขี่ม้าเร็วไวไม่ทันไต่ตรองไปรับลูกยาม้าหนึ่งคนสอง เดินทางไม่คล่องต้องทำอย่างไรต่างฝ่ายต่างเกี่ยงถกเถียงกันใหญ่ตกลงกันได้ให้พ่อขี่มา้าส่วนลูกจูงเดินเพลิดเพลินอุราหญิงสาวผ่านมาว่าให้ได้ยินเศรษฐีทำไมช่างใจร้ายสิ้น ให้ลูกเดินดินหรินท่วมกายเศรษฐีนิ่งนึกรู้สึกละอายตนเองสบายลูกชายเหนื่อยรา้าเปลี่ยนให้ลูกขี่ก็มีคนว่าลูกชายนั้นหนาหารู้คุณคน บวชเสียผ้าเหลืองสิ้นเปลืองเสียผลให้พ่อทุกทนตนสุกกายาพ่อลูกกลุ่มจิตนั่งคิดปรึกษาแล้วขึ้นหลังมา้าขี่มาสองคนขี่มาไม่นานชาวบ้านด่ากลนใจร้ายเหลือทน นี่คนอะไรม้าหนักหลังแอนวิ่งแล่นไม่ไหวคนไร้หัวใจต้องไปอเบจีพ่อลูกฟังคําช้ำใจเหลือทีโดดลงทันทีมีแต่ทุกข์ใจพ่อลูกสับสนกังวลสงสัย จะทำแบบไหนใครก็ว่าเอาแล้วจูงม้าเดินเพลิดเพลินป่าเขาผ่านแนวลำเนาเข้าเขตชุมชนชายหนุ่มกลุ่มใหญ่แปลกใจเหลือล้นพ่อลูกสองคนทนเดินมาไกลมีม้าไม่ขี่นี่เพราะอะไร มันน่าสงสัยไม่บ้าก็เมาช่างโง่หนักหนาปล่อยม้าตัวเปล่าส่วนคนนั้นเล่าย่ำเท้าเดินมาพ่อคนอะไรช่างไร้ปัญญาแล้วหัวเลาะร่าพากันเดินไปพอลูกได้ฟัง นั่งถอนใจใหญ่เหน็บเหนื่อยกายใจไม่อยากพูดจาชวนพ่อพักก่อนนอนกันเถิดหนาตลอดทางมาถูกด่าช้ำใจเศรษฐีได้คิดเลิกจิตบันไหว้จะทำอย่างไรใครก็วิจารณ์ คืนพักที่นี่คงมีชาวบ้านมาพูดระรานรำคาญหัวใจหากเราทำดีมีจิตแจ่มใสใครพูดอย่างไรไม่กลัวคำพานแล้วชวนลูกยาขี่มากล้าหาญพ่อลูกเปิดบ้านถึงบ้านปลอดภัย นิทานจบแล้วแก้วตาสดใสชวนเด็กเล็กใหญ่ไปเดินเล่นกันเด็กเ็กเพลิดเพลินเดินชมโน่นนั่นสนุกสุขสรรทันกับเวลาเล่นแล้วมาเรียนอ่านเขียนเถิดนะาในภายภาคหน้าวิชาเลี้ยงตน เด็กดีของครูเรียนรู้ฝึกฝนขยันอดทนยากจนไม่มียึดหลักพอเพียงไม่เลี่ยงหลีกหนิงคิดดีทำดีชีวีก้าวไกลคุณครูแก้วตาพาครูสดใสสอนเด็กด้วยใจ ห่วงใยเอ็นดูเด็กๆด็กรำลึกนึกพระคุณครูเสียสละเพื่อหนูอุ้มชูแม่ตาหนูจะจดจำครูพร่ำสอนมาขอน้อมบรรทาบูชาคุณครูเป็นบ้างเป็นยังไงบ้างคะอ่านเรื่องทำดีอย่าหวั่นไหว นักเรียนเข้าใจกันไม่เอ่ยสำหรับเรื่องนี้นะคะคุณครูแก้วตาคุณครูสดใสนะคะได้เล่านิทานให้นักเรียนฟังนิทานนะคะเป็นเศสษฐีกับลูกชายของเขานะคะซึ่งนิทานเรื่องนี้นะคะก็จะมีเหตุการณ์สำคัญอยู่4เหตุการณ์นะคะสำหรับเหตุการณ์ที่1ะคะก็ หญิงสาวว่าเศรษฐีใจร้ายนะคะตัวเองขี่ม้าสบายนะคะให้ลูกเดินจนเหงื่อไหลท่วมตัวเลยค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่สองนะคะให้ลูกชายขี่ม้านะคะพ่อเดินตามก็มีคนว่าอีกว่าลูกนะคะไม่รู้จักบุญคุณบวชเสียผ้าเหลืองเหตุการณ์ที่3ามนะคะ พ่อเศรษฐีกับลูกชายนะคะก็เลยตัดสินใจขี่ม้าทั้งสองคนนะคะก็โดนว่าใจร้ายนะคะเพราะม้าหนักจนเดินไม่ไหวคะ่ะสำหรับเหตุการณ์ที่4ีนะคะพ่อลูกนะคะก็ตัดสินใจลงเดินทั้งสองคนนะคะแต่ก็ไม่วายมีคนว่าอีกก็ว่าพ่อลูกว่ามีม้า แต่ก็จูงเดินก็มีคนว่านะคะว่าไม่บ้าก็เมาสำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะมีข้อคิดให้ว่าเรานะคะไม่สามารถทำทุกอย่างให้ถูกใจทุกคนได้นะคะแต่เราจงเชื่อมั่นในการทำดีของตัวเราเองนะคะ ทำดีอย่าหวั่นไหวค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูปุ๋ยก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ